มัยโบราณ รุ่นลูกรุ่นหลาน ขาดผู้ส่งเสริมเพลงไทยเดิมคงสู่เออ รำไม่ได้ พ่อแม่เกื้อกูลลูกก็อุ่นหัวใจ เออ แล้วหัวใจ ลูก พื้นเมืองเคยลุ่งเรืองมานานสมัยครูบัวพันธ์และอาจารย์สวัย ร้อยกว่าปีตามที่มีหลักฐานที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านกล่าวไว้ ปู่ย่าตายายท่านก็ได้บอกเล่ากัน แล้วบอกเล่าการละเล่นสมัยเก่าที่เกลียวกาวเกียงไกร เออ แล้วเกรียงไกรวันสุด เนี่ยเดี๋ยวจำอันนี้ไม่ได้
อันนี้ลองอยู่ใช่ไหม
ผมว่าผมว่าเมื่อกี้เจ๋งกว่า
อ่ะ
อันนี้มันมือขาดตลอดเวลาเลย เอาตรงนี้ดีกว่าจ้ะ ที่เดิมเลย
ในฤดูเทศกาลเมื่อมีงานวัดวา ทอดกฐินผ้าป่าก็เฮฮากันไป
ไหนเราเข้าตำแหน่งนี้ลูก
เดี๋ยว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 
เที่ยวข้าวเคียงกันในฤดูเทศกาลก็มีงาน
อืม
ที่เกี่ยวก้าวเกียงไกร เอ่ย ในฤดูเทศกาลก็มีงานวัดวาทอดกฐินผ้าป่า สงกรานต์โอ้ยเนาะ การนักขัดตาเลิกกะเออกะเรอกันใหญ่ ชาชน
ในหนูลองรำนี้คนนี้สุด
ทั้งคนหนุ่มคนสาวทั้งผู้แก่ผู้เฒ่าต่างก็เอาใจใส่
ชวนลูกชวนหลานไปร่วมงาน
ชวนละ จำไม่ได้เลยเนี่ย พิธีเออ
หนู
แล้วพิธี เป็นประเพณีและศักดิ์ศรีคนไทย เออ แล้วคนไทย
ไม่ มันอยู่อย่างนี้เอียงเพราะว่าคนมันไม่เท่ากัน
นี่ไง เออเออไม่เท่ากัน
กล้องมาวางตรงนี้ถูกแล้ว
แต่ว่าคนมันไม่ balance ไงก็หายหนึ่งคนก็
เข้ามา
แม่งก๊อปอีกแล้วพูด
ยืนเฉยๆก็ตลกอาจารย์เดินเฉยๆตลกเลยไม่เป็นไร
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
ชิป
ลำเด้
โหรีบเร่ง
เต้นเต้นเต้น
ตีมา
จะได้ถอย
อ่าจำไม่ได้
มือไม้เอาด้วยสิ
เนื้อเกินเนื้อหนูยังไม่ได้หนูยังไม่ได้เลยอ่ะ ว่าทำไง
ขอสองรอบนะ
สองรอบ คืออะไร
รอบแรกอ่ะ
เออเออเออ บรรจงจีบสิบ ปลุกใจ เออเออแล้วปลุกใจ ถอยเพลงอีแซวก็จือไอ้แจ้วปลุกใจ
สาวสาวเพลงสาวเพลงล้อมวง
เอ่ยทำนองร้องส่ง
วงรำดังร้องเกี่ยวพาราสีเป็น วีพื้นบ้าน
ไม่ได้แล้ว
สง่าสำราญหัวใจ